สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการวิถีธรรมวิถีไทยนะครับซึ่งเป็นรายการที่จะสร้างความเข้าใจในสังคมภูวัฒนธรรมตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาดิจิทัลสิบแห่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับช่วงของวิถีอัลกุรอานครับ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم.
ท่านผู้ชมครับเราจะเห็นว่าชุมชนแต่ละชุมชนนั้นย่อมมีเอกลักษณ์เป็นของตนเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิถีชุมชนของพี่น้องมุสลิมวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูเรื่องการทำกลองหน้าเดียวในช่วงของวิถีมุสลิมไทยครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ผมครูซบจิเมฆ ครับ มีอาชีพทำกองรำมนา ตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่ที่ทำกองรำมนาตั้งแต่วิธีการกลึงขึ้นมาก็เหลือคนเดียวในประเทศ อันที่จริงกองรำมนานี่นะมุสลิมเราต้องรู้จักนะมันมาจากคำว่าลับบานา อาหรับเรียกดุฟุน ดุฟุนดุฟุนก็คือกองรำมนา กองกองหน้าเดียวคือดุฟุนมันก็ก็มักจะเรียกว่าลับบานาลับบามาจากคำว่าส่งสัญญาณให้ออกเสียง อัลบานานด้วยปลายนิ้วเพราะรำมนาต้องตีด้วยปลายนิ้ว รำมนาตีด้วยปลายนิ้ว เราอยู่เมืองไทยก็เรียกกองรำมนาแต่ไปอยู่แถวภาคใต้ก็เรียกกองบานอ อ่ากองบานอ ก็มีใช้ในงานอย่างงานอ่ะ งานแต่งงานกันอะไรแบบนี้งานงานนิก้อนะนิก้านี่แหละนะก็มีใช้กัน แล้วก็จะใช้กันเดี๋ยวนี้ก็จะเหลือใช้อยู่ในในดิเกเรียบ ในกรุงเทพในดิเกเรียบตั้งแต่สมัยเก่ามาแล้ว สมัยรัชกาลที่สี่ที่ห้ารัชกาลที่ห้าก็มีการตีตีกองรำมนาอยู่ แล้วก็ก็ใช้กันมาเรื่อยมาในในในสังคมมุสลิม เป็นเป็นกองเป็นเครื่องดนตรีชนิดเดียวที่ศาสนาอนุมัติอนุมัติให้เล่นได้ อย่างกับที่นี่สมัยก่อนก็ไม่มีอาซานก็จะใช้ตีกลองถ้ามีมัญญัตก็จะตียาว ตีหลายๆเที่ยวถ้ามีมัญญัตนะสมัยก่อนนี่แล้วก็ถ้า ถ้าถ้าวันศุกร์ก็ ตีน้อยหน่อยให้รู้ว่าเอาวันนี้วันศุกร์นะ พอสิบเอ็ดโมงเขาก็จะตีกลอง แล้ววันนี้วันนี้วันศุกร์นะเพื่อคนออกไปทำไร่ทำนาจะได้กลับมาเตรียม เตรียมไปมัสยิดอันนั้นก็เป็นกลองสัญญาณเขาก็ตีตีไปให้สัญญาณเหมือนกันก่อนนี้วัดเขาก็ใช้วัดเขาใช้บอกเวลาเพลเวลาใด วัดเขาใช้แต่วัดเขาใช้คู่กับระฆังอ่าอ่า อ่าอย่างการสุเราใช้กลองอย่างเดียวแล้วก็มาก็ไม่มีตี แล้วมาเดี๋ยวนี้ก็ ก็พอหลังจากจากเล่นลิเกแล้วก็เล่นปันตนปันตนปันตูนอ่ะปันตงอ่ะอืม เล่นแล้วมาก็มาเกิดวัฒนธรรม วัฒนธรรมที่จะว่า วิเศษ ผมว่ามันมันไม่ใช่วิเศษอย่างเดียวนะมันมหัศจรรย์นะ วิถีการเล่นกลองรำมนาของชาวมุสลิม แต่ไปบวกกับการเล่นกลอน การเล่นกลอนการเล่นเพลงเป็นกลอนของชาวพุทธ ได้มาผสมประสานกันขึ้น จะเกิดเป็นวัฒนธรรมวิถีการเล่นลำตัดอ่านี่เห็นไหม สองศาสนารวมกันอยู่ด้วยกันเป็นพี่เป็นน้องตัวเอาวัฒนธรรมสองวัฒนธรรมหลอมรวมกัน อันนั้นเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์นะไม่ใช่คำว่าวิเศษอย่างเดียวนะ งดงามเอาว่างดงามดีกว่าเป็นวัฒนธรรมที่งดงามแต่ตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่ เล่นลิเกเรียบลิเกเรียบอย่างกับมาเลเซียก็จะเรียกว่าฮัดเราะห์ ฮัดเราะห์ ฮัดเราะห์ก็มาจากคำว่าฮัดเราะตินนบีเพราะก็จะ ศอลาวาตนบีหมายถึงว่าถ้าเล่นฮัดเราะห์นี่เหมือนกับท่านนบีได้มาแล้วหรือต้อนรับการมาสู่ของท่านนบีฮัดเราะห์จะเรียกกันสั้นๆว่าฮัดเราะห์ ก็เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ก็บรรตนก็ไม่ค่อยมีเล่นหมดไปก็จะมาอยู่ในลำตัด ลำตัดเยอะ อยู่ในลำตัดนี่ก็ทุกวันนี้ก็ กลองนำมานานนี่ใช้ใช้กับลำตัดมาก เพราะว่าเป็นวัฒนธรรมที่แบบ ทางพุทธก็ดูได้ทางมุสลิมก็ดูได้ มันมันอยู่ที่ความ ความมีไหวพริบความฉลาดของ ของผู้แสดงถ้าไปเล่นงานพุทธก็ไม่ไม่ได้เอาวัฒนธรรมประเพณีมุสลิมเข้าไปร้อง แบบนี้เป็นต้น
จะกินนะหรือไม่กิน
จะกัดนะหรือไม่กัด
เออนะจะกินนะหรือไม่กิน
เออว่าจะกัดนะหรือไม่กัด
มันไม่ ถนัดสาบัดเราเอง
เฮ้ยยาเลเลละยาเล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  ยาเลเลละยาเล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 
ร้องอะไรไไม่ถูกทำนองให้กรึกกรองกันดูบ้างอย่าทำพูด
อย่าทำหูหนวกตาฟางเลยพวกบางบางตัวดี
มาร้อง
ตัวกลองหนึ่งประกอบด้วยหุ่นกึ่งด้วยไม้เนื้อแข็งจะต่างกับกองบานอที่ที่เล่นเกฮูลูอันนั้นจะบางและเบาอะไรนะแต่กองรามนาพัฒนามาจน อยู่ที่ละเขาเพราะไม่ได้ยกตีนั่งตีใช้นั่งตี นั่งตีอยู่กับพื้นว่างั้น แล้วก็มันจะมีน้ำหนักมากจะใช้ไม้เนื้อแข็ง แล้วก็หวาย นี่สองอย่างหวายนี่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 กำลังทำนี่เรียกหวายไว้ไว้ขึงที่มันมันเป็นเส้นเส้นเส้นเนี่ยอ่า แล้วก็หนัง และขนง ขนงก็คือเหล็ก ขนงก็คือคือเหล็กข้างด้านหลังอันนี้คือขนง นี่นี่นี่ขนง ขนงนี่ไม่ใช่ขนงนะ ขนงขนงที่เป็นวงวงกลมๆอันเป็นเครื่องเครื่องประดับของตัวละครนะขนงแล้วนี่หวายเลียด อันนี้หุ่น นี่หุ่นหุ่นกลองทำจากไม้เนื้อแข็ง อันนี้คือหนัง อันนี้ใช้ใช้ หนังควาย หนังควายดีที่สุด แล้วเดี๋ยวนี้ก็เลิกจากสอน กระบี่กระบองเลิกจากสอนมวยสอนมวยโบราณแล้วก็ สอนลำตัดเดียงเดียวตอนนี้มันไม่หนักแรง ตอนนี้ไปสอนที่อำเภอไทรน้อย อำเภอไทรน้อย เป็นเป็นมีไปตั้งชมรมอยู่ที่นั่นมีผลตอบรับดีกับมีได้ออกงานสัมมนาบ่อยเหมือนกันคนมุสลิมจะไปเรียนกลอง มุสลิมก็มาจะเรียนกลอง แล้วก็คนพุทธก็จะเรียนกลอน คำคำร้องคำร้อง เห็นไหมอยู่กันได้นะ ไม่เห็นทะเลาะกันนะอยู่กันได้รักกันได้
กลอนตัวเนี้ยเป็นกลอนอะไร
กลอนสิบหัวเดียว เป็นลักษณะกลอนสิบหัวเดียวกลอนโบราณมันมันพัฒนามาจากปันตุน มาจากปันตุน เพราะปันตุนมีมาตั้งแต่ศตวรรษที่สิบเจ็ดแล้วพุทธศตวรรษที่สิบเจ็ดที่มีบันทึกใน หังตัว มาลายู สุดท้ายนี้ก็ก็ฝากวัฒนธรรม ที่มันมีมายืนยาวยาวนานวัฒนธรรมวัฒนธรรมกรมนาเนี่ย ที่ยังเป็นของมุสลิมอยู่ถึงจะไปอยู่ใน นะในเครื่องดนตรีชนิดอื่นไม่ไม่ต้องอยู่ในในพิณพาทย์ตอนนี้เข้าอยู่ใน ในกองพิพาทแล้วนะ กองปีพาทย์ไทยแล้วไปออกเพลงพวกเพลงเพลงเพลงหางเครื่องหางหางภาษาหรือว่าออกเพลงสำเนียงนี่ลำตัดไม่ได้เออรามนาไม่ได้อยู่ในเฉพาะลำตัดไม่ได้อยู่ในปันตนแต่เข้าไปอยู่ใน อ่าเพลงอ่าเครื่องเครื่องดนตรีปีพาทย์แล้ว เดี๋ยวนี้แล้วก็ ก็ฝากพี่น้องมุสลิมว่ากองรามนายังเป็นของเราอยู่และกองรามนาก็ยังเป็นสิ่งที่ศาสนาอนุมัติ ศาสนาอนุมัติ ถ้าเรา ยังยังช่วยกันดูแลช่วยกันรักษามันก็ยังอยู่คงไปแต่ของมันจะอยู่หรือไม่อยู่นั้นมันอยู่ที่ ที่เราจะดูแลและรักษาเท่านั้นเอง นะแต่ตอนมันก็ขาดผู้สืบทอดตอนเนี้ย แต่คนขึ้นน่ะมีละมีลูกศิษย์ละแต่วิธีการกลึงเป็นหุ่นกลองน่ะมันยังไม่มี ยังไม่ยังไม่ได้ถ่ายให้กับใครแล้วก็ไม่มีใคร ลูกศิษย์ก็ยังไม่มีใครที่จะ ตั้งใจจะมาอ่า ตรงนั้นแหละตรงที่สำคัญมากสุดท้ายนี้ก็ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้โปรดประทานความสลามัตเราะห์มัต ตอฟีกฮิดายะห์ริซกีให้กับบรรดาพี่น้องมุสลิมและขออัลลอฮ์ให้ปลอดภัยจากโรคโรคระบาดต่างๆอามีนยาร็อบบัลอาลามีน
ท่านผู้ชมครับช่วงนี้เรากลับมาพบกับช่วงวิถีสนทนาในรายการวิถีธรรม วิถีไทยทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาดิจิทัลสิบกันเป็นประจำนะครับและช่วงนี้นะครับจะเป็นช่วงที่เราพูดคุยนะครับถึงการเคลื่อนไหวทางสังคมนะครับและก็ในเรื่องของวิชาการ แต่ท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะเราจะมาดูนะครับว่าการช่วยเหลือของสังคมนะครับมีมากมายเหลือเกินแต่ผมอยากจะแนะนำให้ท่านผู้ชมนะครับได้รู้จักกับมูลนิธิหนึ่งนะครับที่ได้ช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอดซึ่งในวันนี้นะครับผมได้รับเกียรติจากท่านประธานมูลนิธินะครับนั่นก็คือมูลนิธิแม่บ้านไทยมุสลิมนั่นเองที่จะร่วมพูดคุยกับเราถึงวัตถุประสงค์นะครับถึงการดำเนินงานนะครับและก็กิจกรรมต่างๆว่ามีอะไรกันบ้างตอนนี้ท่านประธานนะครับอยู่ในระบบซูมกับผมแล้วนะครับฮัจยะดาราหรือว่าคุณดาราขัตติยะอารีนั่นเองอัสสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณดาราครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมฮะขอบคุณนะครับที่ได้ให้เกียรติกับทางรายการร่วมพูดคุยในวันนี้นะครับอย่างที่ผมเกริ่นนำไปเมื่อสักครู่นะครับเกี่ยวกับมูลนิธิแม่บ้านไทยมุสลิมเนี่ยนะครับได้มีการช่วยเหลือสังคมมาตลอดอย่างต่อเนื่องอยากให้ท่านประธานเนี่ยได้พูดถึง ที่มาและก็วัตถุประสงค์ของมูลนิธิสักหน่อยก่อนนะครับเพื่อจะได้รับรู้ร่วมกันครับ
ก็ครั้งแรกเนี่ยนะคะ ก่อนที่เราจะจดทะเบียนมูลนิธิแม่บ้านไทยมุสลิมเนี่ย
ครับ
เราก็ได้รับ ความช่วยเหลือจากณท่านพลเอกอาทิตย์กำลังเอก
อืม
นะคะ ท่านก็เป็นที่ปรึกษาประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ในสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่
ครับ
ท่านก็แนะนำว่าการจะทำงานสังคมเนี่ย ควรจะต้องจดทะเบียนมูลนิธิ เพราะว่ามันจะได้กว้างขวางนะคะเราก็รวบรวมสตรีมุสลิมกลุ่มหนึ่ง
อืม ครับ
ก็ จัดตั้งมูลนิธิ นะคะ ตั้งมาประมาณ ยี่สิบหก ปี นะคะวัตถุประสงค์ของมูลนิธิก็คือหลัก
อืม
การช่วยเหลือเด็กกำพร้าผู้ยากไร้และเด็กด้อยโอกาส
อืม
ให้การศึกษานะคะ
ครับ
ทุกรูปแบบการศึกษา ให้การศึกษาทางศาสนาการศึกษาทาง
อืม
วัฒนธรรมอะไรต่างๆจนจบมหาวิทยาลัย
ครับ อืม
ค่ะ
ครับผมฮะก็
ให้ตั้งแต่ชั้นประถมจนจบมหาวิทยาลัย
อืม
เป็นทุนต่อเนื่องนะคะ
ครับผม อืม
เราให้โดยไม่จำกัดเชื้อชาติศาสนา
อืมครับ
ตามหลักการของอิสลามนะคะท่านนบีบอกว่า
ครับ ครับ
เราเป็นมนุษย์
อืม
ร่วมโลกเดียวกันนะคะเราต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ
ครับ ครับผมทางมูลนิธิเราได้มีเกณฑ์การคัดเลือกยังไงครับเพื่อเป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ต้องการขอทุนนะฮะ
ส่วนใหญ่ที่เราทำมานะคะเราจะให้กรรมการของเราที่อยู่แต่ละชุมชน
อืม
ดูว่าชุมชนไหนที่เขาอยู่เขาได้เห็น จริงเรื่องจริงว่าเด็กเนี่ย
อืม
บ้านนั้นลำบากยากจนจริง แล้วก็เป็นเด็กกำพร้าที่
อืม
ด้อยโอกาสที่ยากจน
อืม อืม
เขาก็จะแนะนำมาให้รับทุนโดยมากเราจะทำแบบนี้ค่ะ
อืม อ๋อครับ
แล้วแต่ต้องมีจดหมายทุกปีต้องมีจดหมายมาจากใบรับรองมาจากโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยว่าเด็กคนนี้ปีนี้เรียนที่นี่แล้วก็ปีนี้ได้ขึ้นชั้นนี้ชั้นนี้ต้องมีใบนี้มาสำคัญมากเราถึงจะมอบทุนให้
อ๋อ อืม อืม อืมครับผม
ให้ครูสอนศาสนาศีลธรรมอิสลาม
อืม
นะคะประมาณแปดสิบมัสยิดทุกๆปีปีเป็นทุนต่อเนื่องเหมือนกันนะคะ
ครับ อืม ครับผมแล้วแล้วเงื่อนไขของครูสอนศาสนา เราใช้อะไรเป็นเกณฑ์ในการที่จะ
เงื่อนไขก็
ฮะ
ตามมัสยิดต่างๆที่เราบอกไปเขาก็จะส่งมามีอิหม่ามเซ็นมาให้
อืม
ว่าเป็นครูสอนที่
ครับ
โรงเรียนใน มัสยิดนั้นจริงค่ะเพราะครูพวกนี้น่าสงสารคุณสมาน
อืม ครับ
เพราะว่าเขาไม่มีเงินเดือน
ครับ อืม
แล้วเขาลำบากค่ะได้เงินนิดๆหน่อยๆเราก็มองเล็งเห็นว่าอันนี้สำคัญเรื่องศาสนาเนี่ยเพราะว่าเมื่อถ้าก็ไม่มีครูพวกนี้เด็กก็จะไม่รู้เรื่องเรื่องศาสนา
ครับ ครับ ใช่ครับครับ
เพราะนั้นเราก็จะสนับสนุนเต็มที่เรื่องนี้ค่ะ
ครับฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นการช่วยเหลือสังคมอีกมิติหนึ่งนะฮะสำหรับผู้ที่มีความรู้เขาจะได้อ่าสอนเด็กๆเหล่านั้นให้เป็นคนดีต่อไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
ผม
แล้วก็ยังช่วยเหลือภัยพิบัติต่างๆทั้งภายในและภายนอกประเทศนะคะ
อืม ครับ อืม
แล้วก็ได้ช่วยเหลือพวกหญิงม่าย
ครับ
นะคะที่เขาลำบากยากจนโดยการให้ทุนยืมโดยไม่คิดดอกเบี้ย
อืม ครับ
แล้วก็ให้ผ่อนส่งได้ให้เขาไปทำมาหากินไปค้าขาย
อืม ครับ
ผ่อนเดือนละร้อยหนึ่งสองร้อยเดือนละห้าสิบบาทก็ได้นะคะเพราะเราอยากช่วยสนับสนุน
อืม ครับผม
แล้วก็ช่วยองค์กรต่างๆที่มีวัตถุประสงค์คล้ายคลึงกัน
ครับผม ครับ
นะคะ
อืม ครับผมฮะ เท่าที่ผมฟังท่านประธานได้พูดถึงเนี่ยตั้งแต่การก่อตั้งมาเลยนะครับ เพื่อให้เป็นรูปแบบของการจัดตั้งเป็นมูลนิธิเนี่ยนะครับให้ถูกต้อง การช่วยเหลือนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการศึกษาน้องๆเยาวชนเนี่ย มูลนิธิแม่บ้านไทยมุสลิมนะ แต่ไม่จำกัดศาสนาในการช่วยเหลือตรงนี้น่าสนใจมากเลย เพราะอย่างนี้แล้วเนี่ยผมฟังแล้วค่าใช้จ่าย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทุนการศึกษา เรื่องครูสอนศาสนา เรื่องการช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนนะครับ หรือแม้แต่ว่าภัยพิบัติเราต้องลงไปช่วยเนี่ย ปีปีหนึ่งคงมีค่าใช้จ่ายมากมายครับ ทางมูลนิธิเราได้รับการสนับสนุนเรื่องงบประมาณจากหน่วยงานไหนไหม หรือว่าเรามีรายได้จากไหนมาที่จะ สำหรับใช้ในการดำเนินงานตรงนี้ครับ
ค่ะ มูลนิธิเนี่ย ตั้งมาครั้งแรกเนี่ยเราก็ช่วยกันระดมการหาทุนโดยการจัดงาน
ครับ
จัดงานปีละสองครั้งนะคะเคยจัดที่โรงแรมดุสิตธานีครั้งหนึ่ง
อืม ครับ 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 ครับ
เป็นกาล่าดินเนอร์นะคะโดยมีพระองค์โสมสวลีท่านเสด็จมาให้
อืมครับ ครับ
แล้วก็เป็นประจำทุกๆปี ตอนหลังนี่ท่านทรงประชวรก็ท่านก็ทรงส่งผู้แทนพระองค์มา
อืม ครับ
แต่เราไม่ได้จัดงานมาเป็นเวลาสามปีแล้ว
ครับ
เพราะว่ามันเกิดโควิด สิบเก้านะคะ
อืมโควิดใช่ครับ
แล้วเราก็จะจัดงานอีกหนหนึ่งก็ที่ศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยเราจะใช้สถานที่ตรงนั้นจัดงานเป็นโต๊ะจีนนะคะ
อืมครับ ครับ อืมครับ
ก็มีขายบัตร ประมาณสักพันคน
ครับ
นะคะ
อือฮึ
แล้วก็นอกจากนั้นเรายังได้ผู้อุปการะคุณนะคะ
ครับ
มี ให้ประจำทุกปี
อืม
บริจาคมา
ครับ
เป็นเงินจากทาง พวกมุสลิมเราก็เป็นเงินสกาด
อ๋อครับ
บริจาคมาให้
ครับ
นะคะแล้วก็ทางคนพุทธก็มีบริจาคมาให้เป็นประจำทุกปี
อืม ครับ ครับ
ก็ได้เงินอันเนี้ยก็ได้มารวมกันกับการจัดงานเราก็ถึงมีทุนทรัพย์ที่จะแจก ทุนให้กับเด็กแล้วก็ได้ไปช่วยเหลือ
อืม
สิ่งต่างๆที่วัตถุประสงค์ที่เรียนให้ทราบเมื่อกี้นี้แล้วนะคะ
ครับผม ครับ เมื่อพูด เมื่อพูดถึงหญิงม่ายส่วนใหญ่เราจะมองไปที่พี่น้องในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะ ทางมูลนิธิเองกรรมการเองได้มีโอกาสลงไปที่นั่นไหมครับ
ในระยะนี้ไม่ได้ลงแต่เมื่อผ่านที่ผ่านมาเราลงไปโดย
อะฮะ ครับ
สมัยที่ท่านพลเอกพลางกูลกล้าหาญ
อืม
เป็นเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารกองทัพไทย
ครับ
ได้เชิญคณะมูลนิธิและสมาชิก ไปช่วยร่วม ปลอบขวัญ
อืม
สตรีที่เขาโดนผลกระทบ
ครับ
ที่สามีเขาโดนฆ่าตายลูกก็โดนฆ่าตายแล้วก็เราก็ยังได้
ครับ
ให้ ทุนกับเด็ก ที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นเวลามาสิบกว่าปีแล้วนะคะ
อ๋อ ครับผม ครับ
โดยให้ทุนการศึกษา จนจบมหาวิทยาลัยค่ะแต่จ้างปัจจุบันนี้เราก็ให้ทุน
อืม ครับ
เสมอมาค่ะ
ครับ ครับผมฮะ ถ้าที่ผมฟังดูทางมูลนิธิเนี่ยมีความมุ่งมั่นพยายามที่จะช่วยเหลือสังคมในเรื่องของการศึกษา แต่รายได้เนี่ยเหมือนกับว่าเราได้จากการจัดงานแล้วก็ผู้ที่มีจิตกุศลใช่ไหมครับ ในการที่จะช่วยสนับสนุนเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นกิจกรรมในรูปแบบนะครับ ในปีนี้เนี่ยเราได้วางแผนของการจัดหารายได้ไว้บ้างหรือยังครับ
ค่ะเราวางแผนหารายได้ก็คือเราจะจัดงาน
เมื่อไหร่ครับ
วันที่ยี่สิบสิงหาคม
อืม ครับผมฮะ
ปีนี้นะคะค่ะ
ครับ
ที่ศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยเป็นโต๊ะจีนนะคะปีนี้เราจะทำประมาณสักเจ็ดสิบห้าโต๊ะค่ะโต๊ะละสิบท่านนะคะเราก็มีการขอบริจาคโต๊ะหนึ่งก็หมื่นหนึ่งกับโต๊ะละห้าพันถ้าใครอยากจะบริจาคเงินมาให้มูลนิธิเราก็ยินดีรับค่ะ
อืม ครับ ครับผมฮะ เพราะฉะนั้นในปีนี้เนี่ยในกิจกรรมอย่างที่ท่านประธานได้พูดถึงเนี่ย แล้วกิจกรรมของการแจกทุนเนี่ย ปีนี้เรามีโอกาสได้แจกไหมครับ ในช่วงของโควิดเนี่ยฮะ
ปีนี้เราจะแจกค่ะแต่แจกช้าหน่อยคิดว่าอินชาอัลลอฮ์คงจะเป็นเดือนกันยาค่ะ
อ๋อครับ
เพราะว่าเรารอค่ะเรารอเด็กที่มาเอ่อเรียนมหาวิทยาลัยปิดเทอมอะไรเนี่ยไม่ไม่ตรงกันกับเด็กที่ยังไม่เข้ามหาวิทยาลัย
ครับ อืม ครับผม
เราก็รออยากจะแจกพร้อมกันเลยก็คิดว่าอีกห้า
กับเด็กกับเด็กระดับประถมมัธยม อ๋อ พร้อมกัน
ห้าแล้วเราเอามาแจกพร้อมกันเลยค่ะ
อืม ครับผมฮะ แล้วอย่างที่บอกในตอนแรกว่ามีแจกครูสอนศาสนาด้วยนี่หมายถึงว่าเราแจกทุกมัสยิดในกรุงเทพมหานครและที่อื่นๆด้วยหรือเปล่าหรือว่ายังไงฮะ
ทั้งกรุงเทพและก็ปริมณฑล
อ๋อครับผม ครับฮะ ที่เป็นครูสอนศาสนา
ค่ะค่ะครูสอนศาสนาศีลธรรมอิสลาม
อืม อืม ครับผมฮะ
เพื่อช่วยให้เด็กค่ะได้มีรู้เรื่องเกี่ยวกับศาสนาของ
อืม ครับ
อิสลามเรานะคะ
ครับผมฮะ นั่นก็คืออีกมิติหนึ่งทางสังคมนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าบางทีท่านอาจจะมีโอกาสช่วยเหลือใครด้วยตัวท่านเอง แต่ถ้าหากว่าเราได้มารวมกันเป็นองค์กรแล้วเนี่ย การช่วยเหลือก็จะมีศักยภาพมากขึ้นนั่นเองนะฮะ ในช่วงสุดท้ายอยากให้ท่านประธานได้ฝากความห่วงใยกับสังคม และก็ฝากเชิญชวนนะครับ ในงานสำหรับวันที่ ยี่สิบ อีกครั้งหนึ่งครับ
ดิฉันก็อยากจะขอวิงวอนทุกๆท่านนะคะว่าเวลาเนี้ยโลกของเราเนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะนะคะ
อืม อืม
เราก็ไหนจะมีเรื่องเอ่อโควิด สิบเก้า
ครับ
มีเรื่องหลายๆอย่างเศรษฐกิจต่างๆนะคะและดิฉันเป็นห่วงก็คือว่า
อืม
เด็กเดี๋ยวนี้อยากให้เขามีการศึกษาเพราะเท่าที่ทราบเนี่ยบาง
ครับ
ส่วนมากเนี่ยเขาไม่มีเงินไม่มีทุนทรัพย์ที่จะไป เรียนนะคะ
อืม
บางทีเด็กเรียนดีแต่ ทุนทรัพย์ไม่พอนะคะ
ครับ
พ่อแม่แบบทำงานได้เงินเดือนน้อยอะไรเงี้ย
อืม
ก็อยากจะขอวิงวอนให้ช่วยช่วยกัน
อืม
แล้วก็เรื่องสำคัญก็คือว่า เรื่องศีลธรรม
ครับ
นะคะศีลธรรมนี้สำคัญมากนะคะตอนนี้ ยังไงอยากจะให้ มีการสอนศีลธรรม
อืม
จริยธรรมให้กับเด็กๆทุกๆโรงเรียนด้วยค่ะ
ครับครับนั่นก็คือความห่วงใยนะฮะของหน่วยหนึ่งของสังคมนั่นก็คือแม่บ้านไทยมุสลิมนั่นเองถึงแม้ว่าจะชื่อแม่บ้านไทยมุสลิมแต่การช่วยเหลือนั้นไม่ได้จำกัดในเรื่องของศาสนาเลยนะฮะอย่างที่ท่านประธานได้พูดถึงวันนี้ทางรายการต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านประธานแม่บ้านมูลนิธิแม่บ้านไทยมุสลิมนะครับท่านฮัจยะดาราหรือว่าคุณดาราขัตติยะอารีนั่นเองนะฮะด้วยความขอบพระคุณนะครับสลามอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับท่านผู้ชมครับในช่วงวิถีสนทนาวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้เราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมใหม่ในครั้งต่อไปครับ นั่นก็คือกิจกรรมของมูลนิธิแม่บ้านไทยมุสลิมนะครับที่ทำประโยชน์ให้กับสังคมต่อเนื่องมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนั่นเองนะครับได้ช่วยเหลือสังคมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเด็กกำพร้าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของครูสอนศาสนาและอื่นๆนะครับแล้วก็จะมีการจัดกิจกรรมหารายได้อย่างที่เราได้คุยกับท่านประธานมูลนิธิไปแล้วนี่คือทั้งหมดของรายการวิถีธรรมวิถีไทยวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสมานงามขนงและทีมงานของเราทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ ใครที่มีความช่วยเหลือเผื่อแผ่เมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนั้น ไม่ใช่ว่าเขาจะมีความสบายใจและได้ผลบุญเท่านั้น แต่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะได้ทรงเมตตากับเขาเหล่านั้นด้วยดังที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ผู้เมตตาทั้งหลายนั้นพระองค์อัลลอฮ์จะทรงเมตตาพวกเขาเช่นนั้นพวกท่านจงเป็นผู้เมตตาแก่ผู้คนบนผืนแผ่นดินนี้เถิด เพราะผู้ซึ่งอยู่ในชั้นฟ้าจะเมตตาพวกท่านบันทึกโดยอบูดาวูด